สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับผม วันนี้ก็มีพัสดุนะครับ มีพัสดุมาส่งนะครับผม จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็คือเจ๊นงนั่นเองนะครับ สไตล์เจ๊นงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นช่องไว้ข้างบนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊นงนำเด้อครับผม ก่อนอื่นเลยลูกชายหล่าต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ๊นงนะครับ ที่มอบของขวัญเป็นน้ำใจอันดีงามนะครับ เจ๊นงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ เจ๊นงก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับ ของบันโคกประโดนะครับ บันโคกประโดมูซีเฮานะครับ <laughs> อยู่ในหันก็จะมีครอบครัวหลายหลายครอบครัวอยู่ครับ อยู่ในหันก็จะเป็นกำไลนะครับ เป็นกำไลแขนนะครับ เป็นกำไลแขนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเจ๊นงเพิ่นก็ฝากมาให้ไอ้ซัมมาปีนำเด้อครับผม เดี๋ยวจะให้ไอ้ซัมมาปีเพิ่นในมืออื่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่มีดตัดก่อนครับพี่น้อง แกะเรียบร้อยครับพี่น้อง สวยงามบ่ครับ เป็นกำไลของผู้หญิงนะครับผมกะเจนงเพิ่นฝากเป็นของที่ระลึกนะครับผม ฝากมาให้ลูกไส้หลาก็ฝากมาให้ไอ้ซัมมาปี เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ไอ้ซัมมาปีนะครับพรุ่งนี้นะครับ เจนงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเจ๊นงมากๆเลยนะครับ ขอให้เจ๊นงประสบผลสำเร็จทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ เจ๊นง ขอให้ YouTube เจ๊นงดังไปเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยนะครับ <laughs> เราจะดังไปพร้อมกันนะครับ เจ๊นงครับ ขอบคุณสำหรับบ้านโคกประโดมูซีด้วยครับ มีปัญหาเรื่องใดก็สอบถามมาทางกลุ่มใดนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นของขวัญชิ้นแรกนะครับสำหรับการที่ผมเฮ็ด YouTube หรือเปิด Facebook มาอยู่ในออนไลน์นะครับผมก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างดีเลยครับเจ๊นง <laughs> เป็นของขวัญชิ้นแรกจริงๆเลยนะครับ ก็จะอาจจะสำคัญต่อความรู้สึกนะครับผมอาจจะสำคัญนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ครับผมผมก็เก็บเขาในตู้ที่ระลึกเรียบร้อยด้วยครับผม เป็นตู้ที่ระลึกนะครับ มีของขวัญจากที่ส่งมาให้แม่นะครับผม อันนี้เป็นมรดกตกทอดนะครับ จากรุ่นทวดนะครับ สู่รุ่นแม่เพิ่นนะครับผม ก็จะมีแต่สิ่งที่มันสำคัญนะครับ ที่เก็บในตู้นี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ